ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ได้แสดงตัว set operation นะ union intersect difference แล้วก็ complement เนี่ยในรูปแบบของ Venn Euler ใช่ไหมที่เรามาดูตัวของ definition ที่เป็นแบบรูปแบบเซตกันบ้างดีกว่านะเพื่อที่เราจะได้ดูมุมมองอื่นๆด้วยนะอือฮึ definition โอเคอ่าก็เรามีอะไรบ้าง เรามี union ใช่ไหมโอเค union เนี่ยก็สัญลักษณ์เนี่ยก็คือ A union B ใช่ไหมซึ่ง definition ของมันก็คือว่าสำหรับ x เนี่ยที่อยู่ใน universe ของเราเนี่ยอืม x เนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกของ A หรือ x เป็นสมาชิกของ B นะอันนี้พี่เขียนรูปไปข้างบนแล้วกันเผื่อว่า ใครต้องการที่จะดูตรงนี้เพิ่มเนี่ยก็คือ A อันนี้ B อ่ะโอเค อันนี้คือ union เพราะว่า x เนี่ยมันต้องเป็นสมาชิกของ A ด้วย แล้วก็เป็นสมาชิกของ B ด้วยนะโอเค ต่อมาก็คือ intersection ก็คือ A intersect B ใช่ไหมที่ x นะเป็นสมาชิกของ universe x เนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกของ A และ x จะต้องเป็นสมาชิกของ B ด้วยถูกไหมอืมก็คือตรงนี้อ่าต่อไปก็คือ difference ก็คือ A ลบ B นะอืมหรือว่า B ลบ A ก็ได้นะแล้วแต่เราแต่นี้อ่าพี่เขียนเป็นของ A ลบ B แล้วกันอืมก็คือ x ของเราเนี่ยที่เป็นสมาชิกของ universe x นะจะต้องเป็นสมาชิกของ A แต่นะแต่ x ไม่เป็นสมาชิกของ B ซึ่งแต่ตรงนี้เนี่ยเราใช้คำว่า and ก็ได้เนี่ยก็ความหมายอ่าเหมือนกันนะในที่นี้อืมต่อมาก็คือตัว complement นะ complement ก็คือ A แล้วก็มีเครื่องหมายนี้นะหรือว่าบางคนอาจจะเขียนเป็น A แล้วก็เป็นเครื่องหมาย complement อย่างนี้ก็ได้อ่ะ A complement นะก็คือ x เนี่ยเราเป็นสมาชิกของ universe ใช่ไหมแล้วก็เราบอกว่าเออ x เนี่ยมันเป็นสมาชิกของ universe แหละ และ x เนี่ยจะต้องไม่เป็นสมาชิกของตัว A เองนะอืมซึ่งจริงแล้วเนี่ยน้องก็จะเห็นว่าเออตรงนี้มันซ้ำกัน ซึ่งถ้าเราเขียนออกมาเนี่ยจริงๆเราสามารถจะเขียนได้เป็นแค่นี้นะ x เป็นสมาชิกของ universe แต่ว่า x เนี่ยมันไม่เป็นสมาชิกของ A นั่นเองอืมซึ่งในที่นี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเซตของ universe ใช่ไหมก็คือตรงนี้ลบด้วยเซตของ A นั่นเองอืมจะเขียนแบบนี้ก็ได้อ่าโอเค ทีนี้พอเราพูดถึงตัว complement แล้วเนี่ย จริงๆแล้วนะ คือตัวของ difference เนี่ย เราสามารถที่จะเรียกมันในอีกแบบหนึ่งได้เหมือนกันว่ามันคือ relative complement เฮ้ยทำไมล่ะพี่ทำไมมันถึงเรียกว่า relative complement ได้เนี่ย โอเค เราลองอ่าแปลงตัว definition อีกอีกนิดหนึ่งนะ อืม ก็คือว่าเรามีตัว a ลบ b อยู่ใช่ปะอ่า เรามี a ลบ b อยู่ ซึ่งถ้าน้องไม่ได้บอกว่าเออ น้องไม่ได้บอกว่าน้องกำลังพิจารณาตัวที่ x เนี่ยเป็นสมาชิกของ universe นะ อ่า แต่ว่าน้องก็รู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเราวาดรูปอย่างนี้นะ คือไอตัวของสมาชิกใน A กับ B เนี่ย มันก็ต้องเป็นสมาชิกใน universe อยู่แล้วล่ะ อืม แต่ว่าทีนี้ถ้าเราเนี่ย consider เนี่ยว่าเรา consider แค่ x เนี่ยเป็นสมาชิกของ A อ่ะ ถ้าเรา consider แค่ x เป็นสมาชิกของ A เนี่ย โดยที่เงื่อนไขของเราเนี่ยก็คือ x เนี่ยไม่เป็นสมาชิกของ B ซึ่งความหมายเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะ เพียงแต่ว่าเรามอง universe ของเราเนี่ยเป็นตัว A เท่านั้นเองแทนที่จะเป็น universe อ่า ทีนี้อ่าถ้าน้องเรามาเขียนดูในแผนภาพเนี่ย น้องก็จะเห็นว่าเออ ถ้าเรามีตรงนี้เนี่ยเป็น universe ของเราใช่ไหม แล้วเราบอกว่า x เนี่ยมันไม่เป็นสมาชิกของ B ก็คือมันคือตรงนี้นะ ถ้าน้องเรียนต่อในคลิปต่อๆไปเนี่ย เราจะสามารถเขียนได้ว่าตัว A เนี่ยมันเขียนเป็น A intersect กับ B complement ได้อ่าถ้าเราลองวาดรูปกันเนี่ยน้องก็จะมีรูปอันนี้ใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้ใช่ไหมมีอันนี้ แล้วน้องก็บอกว่าอันนี้คือ A อันนี้คือ B น้องรู้ว่า B เนี่ย B complement นะมันคือตรงนี้ใช่ป่ะอ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอา A มา intersect กับ B complement เนี่ยมันก็จะได้พื้นที่ตรงนี้นั่นเองนะ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ซึ่งเช่นเดียวกันเลยว่าตัวของตรงนี้เนี่ยมันก็เขียนได้เป็น universe แล้วก็ intersect กับ A complement อืม ซึ่งถ้าน้องเขียนเป็นรูปก็คือว่าเรามี A อยู่ใช่ปะแล้วก็ตัว A complement เนี่ยมันก็คือตรงนี้ใช่ไหม แล้วเมื่อน้องเอาไป intersect กับตัว universe เนี่ย แน่นอนว่ามันก็ต้องได้ตัว A complement เนี่ยเพราะว่ามันมันได้พื้นที่เดิมนะ อืม ใช่ ประมาณนี้ อันนี้ก็คืออ่าเราแค่มาดูตัวของ definition เพิ่มเติมเนี่ยเผื่อว่าบางทีเราอาจจะได้ใช้ definition อันนี้เนี่ยในการ prove อะไรต่อๆไปนะการรู้ตรงนี้ไว้ก็ก็ก็ดีเหมือนกัน นอกจากรู้แค่ตัวของ Venn Euler นะ ก็สวัสดีครับ